สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าจากช่อง YouTube มานะครับ ผมต้นชาวร็อคนะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับเป็น Forester นะครับ i-s gt สีเขียวนะครับ ชุดแต่งงามๆเท่ๆหรูๆสวยๆหล่อๆไปเลย มาเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแต่งของเขานะครับ อ่านี่เลยสเกิร์ตด้านหน้านะครับโอ้โหลงตัวสุดๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะครับ อ่า รับทุกมุมครับ สีเขียวสีนี้เท่นะครับ อ่าเรามาดูล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กสิบแปดนี่จะเป็นของ จี ที นะครับ ของชุดแต่งเขานะครับ ล้อแม็กสวยนะครับ นี่ สวยมากครับ แล้วก็พร้อมสเกิร์ตรอบคันนะครับ แล้วมีคิ้วล้อแต่งให้ด้วยครับ นี่สเกิร์ตยาวไปข้างหลังเลยนะครับสวยงามนะครับอ่าราวหลังคาเราก็พร้อมนะครับ มีให้กับตัวถังรถมาเลยเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูรอบคันนะครับ สปอยเลอร์หลังคานะครับ รุ่น จี ที นะครับ สวยงามครับ ชุดแต่งสเกิร์ตข้างหลังนะครับ อ่า นี่ก็จะมีปลายท่อสแตนเลสให้ด้วยนะครับ สวยงามครับคือว่ารุ่นนี้เนี่ย ฟังก์ชันความปลอดภัยครบครันนะครับ แล้วก็ไม่กินน้ำมันนะครับ ประหยัดนะครับตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ของเราเนี่ยเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์สูบนอนนะครับตัวนี้ ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆเบื้องต้นเนี่ยก็ตัวนี้ก็จะมีเกี่ยวกับว่าโครงสร้างตัวถังเป็น cover platform นะครับแข็งแรงมากๆครับ และแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้าเนี่ย แล้วก็รอบคันภายในห้องโดยสารเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดใบครับผม ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจหรืออยากได้รถรุ่นนี้ ทักเข้ามาถามผมได้เลยนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็ช่องทางนี้เลยนะครับ YouTube นะครับ Subaru by ต้นชาวร็อคนะครับ พร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก สาม ห้า แปด เก้า แปด ห้า อันนี้เป็นเบอร์ไลน์นะครับ ส่วนเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สอง ห้า สี่ เก้า สี่ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบคุณมากนะครับ